สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ซาร่าพาเพื่อนๆออกจากทีบิลิซีมาที่เมืองซิกนากีนะคะ เมืองซิกนากีนะคะเป็นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงามเมืองหนึ่งของประเทศจอร์เจียเลยค่ะ ตั้งอยู่ในหุบเขาอาราซานีค่ะและเทือกเขาคอเคซัสนะคะ เมืองนี้นะคะได้รับสมญานามว่าเป็นนครแห่งความรัก Love City ค่ะ และสามารถประกอบพิธีแต่งงานหรือจดทะเบียนเมื่อใดก็ได้ค่ะ และยังมีชื่อเสียงในการทำไร่องุ่นที่สามารถผลิตไวน์ได้ถึง 70% ของจอร์เจียค่ะ วิหารบอดบีค่ะซาร่าชอบมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย วิหารบอดบีนะคะ เป็นวิหารของชาวจอร์เจียนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ค่ะ สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 9 ตั้งอยู่ที่เมืองซิกนากี เมืองเล็กๆบนภูเขาที่มีฉากหลังเป็นเทือกเขาคอเคซัสค่ะ ปัจจุบันมีคริสตศาสนิกชนเดินทางมาแสวงบุญกันที่นี่อยู่ตลอดเลยนะคะ โบสถ์ที่นี่จะเน้นความแข็งแรงนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากสถาปัตยกรรมที่อยู่ในยุโรปโดยทั่วๆไปค่ะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยมากๆค่ะ
Было так, что в IV веке построили первый храм, ответили изначально первый храм. Сразу же строили из камня, в основном был.
ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเมืองซิกนากีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านอาหารที่จองไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คนที่นี่friendly มากๆเลยนะคะ Say hey say hi ตลอดเลยค่ะ วิวตรงนี้ซาร่าชอบมากๆเลยนะคะแบบสวยมากๆมากๆมากๆ
เนี่ยโยนเหรียญ
อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางเดินที่ไปร้านอาหารนะคะ ก็จะมีของขายเต็มสองข้างทางเลยค่ะ บ้านเรือนแถวนี้ก็จะอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมยุคกลางนะคะ ถึงร้านอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆแบบเดินไกลมาก อาหารมาแล้วค่ะ ชอบ fresh mozzarella cheese มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็น้ำที่เป็นขวดๆเนี่ยค่ะ ชอบมากๆ อร่อยมาก ทานข้าวเสร็จก็มาเดินย่อยที่กำแพงเมืองค่ะ เห็นทิวเขาของเทือกเขาคอเคซัสด้วยค่ะ สวยมากๆเลย จากนั้นเราก็ไปที่โรงไวน์ค่ะ
In 1959 and was opened in 1962 for the World Wine Congress and was over building in 1965. There are 15 sell them because we still age them. In the tunnels is always unchangeable temperature, which between 12 to 14 degrees, and humidity is 70%. Different times our wines depends on the varieties. At this moment these barrels are just for show. For wine aging we are using this line. It's a premium quality wines because we produce by other line.
We are producing as a white wine. But in Georgia we have wine competitions as well where we take different varieties awards. We have a golden, silver, bronze awards, also Grand Prix. Here I started tasting hall. Before wine tasting, we will see ethnographical museum. Please follow me. Ethnographical museum, there are shown different things which we are using in the cooking and the wine making. Some of them things are made by
ตอนนี้ก็เดินทางกลับทิบิลิซีแล้วค่ะ ช่วง sunset สวยมากๆเลยนะคะ มาต่อที่เดินห้างต่อนะคะ ซาร่าเจอเด็กยิปซีที่ห้างนี้ค่ะ แบบน่ากลัวมากๆเลย ดีที่คนท้องถิ่นเขาตะโกนด่าให้นะคะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าแบบอะไรจะหายบ้าง ใครมาเที่ยวจอร์เจียต้องระวังเด็กยิปซีนะคะ น่ากลัวมากๆ ไอศครีมที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมานะคะ ต้องแวะทานให้ได้เลยนะคะ ร้านอยู่ตรงนั้นค่ะ ซาร่าชอบกาแฟของที่จอร์เจียมากๆเลยนะคะ คือแบบอร่อยมากๆเลย ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวจอร์เจียนะคะ แนะนำให้ลองชิมกาแฟของที่นี่ดูค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้ซาร่าก็เตรียมตัวกลับแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จอร์เจียสวยมากๆเลยคอมเมนต์ค่ะ